เมื่อกี้ได้ยินมาแว่วๆว่า เรามีชื่อบริษัทในใน ในเรื่องเนี้ยชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อ Thunder Express ค่ะ
Thunder Express มันมันทำไมต้องเป็น Thunder Express
เพราะว่าส่ง Thunder
Thunder ไอสายฟ้านะ
Thunder นี่เลยแบบส่ง Thunder
อ๋อคือแบบ ไปส่งของเนี่ย
เป็นกิมมิคค่ะใช่
ไปส่งของเนี่ยไปส่ง Thunder
Thunder
อ๋อ
เออ
ใช่
อย่างนี้เจ้าสิเป็นเป็นคนอีสาน เหมือนค่อยเลยเด้อ
เด้อแซบอีหลีเด้อ
โอ้เอาละเจ้าคนคนที่ไหนเด้อ
我来自中国北京的，
อ๋อ
嗯，
คงคนอีสานอ่าเหมือนกันแท้คักแท้นอเด้อนะ
那一样一样一模一样的的，
อ๋อ
อ๋อ
嗯
我我也一样的
เอ้ยอีหยังอ่ะอีหยัง
嗯，我们都一样的。
一样的，对对对
เออโอ้อย่างนี้สิเจ้าทั้งสองคนนี้เป็นเป็นนักแสดงเด้อทั้งไอในเรื่องเอ่อ Thunder Express Thunder
สงครามส่งด่วนเด้อ
สงครามส่งด่วนเด้อ
สงครามส่งด่วนเด้อโอ้ข่อยดีมักแท้หลายเด้อส่วนส่วนผู้ส้มนี่อ่าดู
เด้อ
ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยเด้อ
ได้ที่ Netflix เด้อ
ยืดเปล่า present bufftalk on Tour ออดปากดี ที่อุบล ขอนแก่น โคราช ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ The Concert
แกพ้นรอดแน่เดรัจฉาน